สวัสดีจ้า ชาวเกษตรกรมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ มาคือเก่าค่ะมื้อนี้ ออนซอนอีสานพี่พี่เพ็ญมาคือเก่าจ้า มาส่งข่าวให้พี่น้องได้รู้จักว่าราคามันสำปะหลังมื้อนี้สิจักบาท แจ้งข่าวราคามันเนาะค่ะ แล้วก็ความเป็นไปของมันสำปะหลัง มื้อนี้ก็อากาศเย็นจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นวีลมวีวีเลยจ้ะ เหมาะสำหรับเฮ็ดงานกลางแดดจ้ะ เพราะว่ามันก็บ่ร้อน ถ้าแดดมันก็ต้องแดดแบบร้อนไปเลยล่ะ ภาคอีสานเราเนาะ มันบ่คือภาคอื่น ภาคอีสานเรามันจะร้อน ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนร้อนร้อน ถ้าหน้าหนาวก็หนาวคัก เดี๋ยวนี้มันจะมีอากาศหนาวเข้ามาแล้วจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้อากาศเย็นมากมากเลยจ้ะ สำหรับคนเฮ็ดมันสำปะหลังก็ถือว่าอากาศดีเนาะจ้ะมื้อนี้ ทำให้เกษตรกรเราทำงานแบบร่าเริงบ่ร้อน ค่ะมาเข้าเรื่องกันเนาะค่ะ สำหรับมันสำปะหลัง มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด เนาะค่ะพี่น้อง กรมการค้าต่างประเทศแจ้งข่าวดีเด้อพี่น้อง ตลาดซาอุอาระเบียสนใจนำเข้ามันสำปะหลังไทยเพื่อนำไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะ ส่งหลังส่งคณะผู้แทนการค้าภาครัฐและภาคเอกชนเนาะค่ะ และนักวิชาการเดินทางไปขายถึงที่เลย พร้อมชี้แจงค่าทางโภชนาการประโยชน์ของสูตรอาหารสัตว์ที่มีมันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบจนโดนใจสั่งซื้อไปทดลองทันทีกว่า สองหมื่น ตันจ้ะ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทเนาะค่ะ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์กะได้มอบหมายให้นายนพดล พันธมาศ รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนำคณะผู้แทนภาครัฐและภาคเอกชนเดินทางไปขยายส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่มีศักยภาพ กระทรวงพาณิชย์เพิ่นก็ได้สั่งการให้แรงผลักดันขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลัง เพื่อที่จะยกระดับการค้าและพยุงราคามันสำปะหลังให้กับชาวเกษตรกรเนาะค่ะ และล่าสุดได้รับรายงานว่าการเดินทางไปครั้งนี้กรมการค้าได้เชิญผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในนำมันสำปะหลังไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ เข้าร่วมคณะเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะคะ และได้อธิบายถึงคุณค่าโภชนาการของสินค้ามันสำปะหลังไทย และประโยชน์ของสูตรอาหารสัตว์ที่มีมันสำปะหลัง เป็นวัตถุดิบเนาะค่ะ ผู้ค้าอาหารสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ซึ่งเป็นการผลิตและพัฒนาอาหารสัตว์หลายประเทศ เพื่อไปพิจารณาราคามันสำปะหลังเนาะค่ะพี่น้อง และเป็นการเริ่มต้นที่ดีของสินค้ามันสำปะหลังไทยในตลาดตะวันออกกลางเนาะค่ะ กรมการค้าจะติดตามผลงานเจรจาซื้อขายในครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายผลให้เกิดการนำเข้าสินค้ามันสำปะหลังจากซาอุอาระเบียให้มากที่สุด เนื่องจากผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยนี้มีชื่อเสียงด้านคุณภาพระดับโลกอย่างยาวนานจ้ะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยมีชื่อเสียงด้านคุณภาพในระดับโลกมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่โดดเด่นมากๆเลยจ้ะ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบทดแทนธัญพืชอื่นที่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ได้อย่างดีอีกด้วยเนาะค่ะ ส่วนปริมาณการซื้อขายเนาะค่ะ จากการดำเนินกิจกรรมที่ซาอุอาระเบียในครั้งนี้ ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีที่แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์เนาะค่ะ ที่มุ่งผลักดันผลผลิตสู่ตลาดเป้าหมาย และถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังของไทยในการเข้าสู่อุตสาหกรรมใหม่ที่มีศักยภาพมากขึ้น การเพิ่มช่องทางการส่งออกจะช่วยให้เพิ่มอำนาจในการต่อรองให้กับผู้ประกอบการไทยในเวทีการค้าโลก รวมทั้งช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการส่งออกไทยสามารถเชื่อมั่นได้ว่าผลผลิตของตนจะมีตลาดที่มีศักยภาพสูงรองรับ และก็ส่งผลดีกับรายได้ที่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจะได้รับต่อไป พี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มาแจ้งราคามันสำปะหลังเนาะค่ะ ราคามันเส้นผู้ส่งออกเนาะค่ะ สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง จังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองบ้านบึงเนาะค่ะ จะส่งออกในวันนี้ หกบาทยี่สิบสตางค์เนาะค่ะ อยู่บางปะกง มื้อก่อนรับส่งอยู่ที่หกบาทสิบห้า มื้อนี้รับส่งอยู่หกบาทสิบห้าคือกันเนาะค่ะ บางไทรรับส่งอยู่หกบาทสิบสตางค์เนาะค่ะ นครหลวงรับส่งอยู่ที่หกบาทสิบสตางค์ค่ะ แล้วก็มาที่ลพบุรี รับส่งอยู่หกบาทเนาะค่ะ อันนี้คือมันเส้นเนาะค่ะ ผู้ส่งออกเนาะค่ะ ทีนี้ก็มาเบิ่งราคามันสำปะหลัง หัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ จากสมาคมโรงงานตามจังหวัดเฮาเนาะค่ะ จังหวัดชลบุรี เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้จะรับซื้ออยู่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์เนาะค่ะ จังหวัดระยอง เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ มื้อวันก่อนนี้เนาะค่ะ เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทสามสิบห้าสตางค์เด้อค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบสตางค์เนาะค่ะ จังหวัดสระแก้ว มื้อวันก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทสี่สิบสตางค์ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบสตางค์เนาะค่ะ มาที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสตางค์เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทหกสิบห้าสตางค์ค่ะ มาที่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทสิบห้าสตางค์เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ แล้วก็มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบห้าเนาะค่ะ แล้วมาที่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทหกสิบสตางค์เนาะค่ะ มาที่ขอนแก่นเนาะค่ะ มื้อก่อนเพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่สองบาทห้าสิบห้าเนาะค่ะ มาที่กากแห้งเนาะค่ะ กากแห้งโรงอัดจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองเนาะค่ะ จะรับซื้ออยู่สามบาทเนาะค่ะ มาที่โคราชรับซื้ออยู่สามบาทสิบสตางค์เนาะค่ะ แล้วก็มาจังหวัดสระบุรีบ้านหมอเนาะค่ะสองบาทเจ็ดสิบเนาะค่ะ แล้วมาทางโรงงานอาหารสัตว์เนาะค่ะ มันเส้นเพิ่นจะรับซื้ออยู่เจ็ดบาทสามสิบสตางค์เนาะค่ะ มันอัดเม็ดนี่ค่ะ เพิ่นจะรับซื้ออยู่หกบาทเก้าสิบสตางค์เนาะค่ะ กากแห้งราคาอยู่สี่บาทยี่สิบสตางค์เนาะค่ะ มื้อนี้มีราคาข้าวโพดมาบอกนำเด้อค่ะ ราคาข้าวโพดมื้อก่อนนี่เพิ่นสิรับซื้ออยู่เก้าบาทยี่สิบ มื้อนี้เพิ่นรับซื้ออยู่เก้าบาทเก้าสิบห้าเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นราคาหัวมันสดมันสำปะหลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและรับชมนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ